Well, I want to thank you again for allowing me to teach this Sunday.
อาจารย์ก็อยากขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทุกคนมาอยู่ฟังอาจารย์สอนในวันนี้เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้ว <laughs> เขามีตบมือให้นะครับสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์สอนไปซีรีส์ที่หนึ่งนะครับ part หนึ่งนะครับนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรามาต่อตอนที่สองนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงความบาปแล้วก็ปัญหานะครับแต่มาดูว่าสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
So I will, uh, let, let me go back and just review a bit, and we'll touch on a few topics, and then we'll, we'll head into uh, what I would consider uh, the remedy to the solution or of, of the problem that we talked about last Sunday.
นะครับเรื่องที่จะสอนวันนี้นะครับก็ต่อมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับสัปดาห์นี้ก็จะนำมาสู่หนทางที่นำไปสู่การแก้ไขนะครับ
So last Sunday we talked about uh, how sin entered the human race.
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงว่าความบาปนะครับเข้ามาจู่โจมมนุษยชาติได้ยังไงนะครับ
And we talked about how uh, Adam and Eve, they rejected God's command not to eat the fruit.
นะครับเราเห็นว่านะครับอาดัมกับเอวานะครับก็ได้นะครับไม่เชื่อฟังนะครับฝ่าฝืนคำสั่งแล้วก็ได้กินผลไม้นั้นไปนะครับ
And because they rejected God, they lost that close relationship with God.
นะครับเพราะว่าเขาปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระเจ้านะครับทำให้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนนะครับต้องถูกตัดขาดจากพระเจ้า
And instead of uh, walking with God daily, now they were hiding from God. They were hiding behind trees.
จากที่เคยเดินกับพระเจ้าในทุกวันนะครับหลังจากที่เขาฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์นะครับอาดัมกับเอวานะครับก็ต้องหลบซ่อนตัวจากพระเจ้า
But God, as, as we finished last week, we talked about how God, as a loving father, searched Adam and Eve out.
นะครับเมื่อเราจบบทเรียนสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึงความรักของพระบิดานะครับที่ไม่ว่าสองคนจะทำผิดแค่ไหนนะครับแต่พระบิดาพระเจ้านะครับยังทรงแสวงหานะครับบุตรที่รักของพระองค์
So instead of leaving them lost and hiding from God, God searched them out and tried to, to bring them back to a relationship to Him.
นะครับดังนั้นนะครับแทนที่พระเจ้าจะทิ้งมนุษย์ทั้งสองคนนั้นไปเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่ฟังพระเจ้านะครับพระเจ้ากลับเป็นผู้ที่เข้าไปหาเขาทั้งสองคนนะครับไปแสวงหามนุษย์ที่หลบซ่อนตัวอยู่
Now, we also talked about last week that we do these exact same things, just what Adam and Eve did.
นะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่อาดัมกับเอวาทำไว้ด้วยนะครับ
We often reject the Word of God.
นะครับเราจะเรียนเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับ
We often run from a relationship with God.
นะครับ เราเองนะครับก็เป็นเหมือนกับอาดัมกับเอวานะครับเราวิ่งหนีความสัมพันธ์ที่เราเคยมีกับพระเจ้า
But God, again, as a loving Father, always comes and tries to, to win us back and tries to, uh, to bring us into a loving relationship.
นะครับแต่ว่าพระเจ้าทรงรักเรานะครับพระองค์จึงพยายามที่จะเรียกเรากลับไปหาพระเจ้าทุกๆวันเลย
Now, as we ended last week, I mentioned that, uh, just because God is searching Adam and Eve out, it doesn't mean that they won't be punished.
นะครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าพยายามที่จะนะครับแสดงออกความรักกับมนุษย์นะครับหามนุษย์จนเจอแล้วเมื่อเจอเขาแล้วนะครับเห็นว่าเขาทำผิดแล้วพระเจ้าจะไม่ลงโทษนะครับไม่ใช่ว่าพระเจ้าจะไม่ลงโทษมนุษย์ที่ทำผิดนะครับ
And so, because of the rejection of God's word, God gives very specific punishments to Adam and Eve.
นะครับเพราะการปฏิเสธของอาดัมและก็เอวานะครับพระเจ้ามีการพิพากษามีการลงโทษนะครับเพื่อความผิดของเขาทั้งสองคน
The Bible says to Eve that she would have pain in childbirth.
นะครับอาจารย์พระเจ้านะครับได้บอกกับเอวานะครับว่าเพราะว่าความผิดของเอวานะครับเขาจะต้องเจ็บปวดและทุกข์ทรมานจากการตั้งครรภ์และคลอดบุตรนะครับ
And to Adam, he would always have pain and toil and hard work.
นะครับสำหรับเอสำหรับอาดัมนะครับสิ่งที่เขาโดนนะครับเพราะความผิดของเขาก็คือเขาจะต้องทำงานหนักทำงานหนักหาเลี้ยงชีพตัวเองนะครับ
And of course, the major punishment was death, and that was the result of their sin.
นะครับเราเห็นว่านะครับการลงโทษโดยตรงเลยที่เกิดขึ้นสำหรับมนุษย์ก็คือความตายนะครับความตายเกิดขึ้นเพราะว่าความบาป
As we discussed last week, death was not in existence before the sin of man. Death was a result of that.
นะครับเมื่อเราเรียนสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้รู้ว่าความตายเกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์ทำผิดนะครับความตายไม่ได้เกิดขึ้นก่อนแต่เกิดขึ้นทีหลังจากที่มนุษย์ไม่เชื่อฟัง
And so the process of death, Adam and Eve didn't die at that point, of course, but the process of death started at that point.
นะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับอาดัมกับเอวาไม่ได้ตายตอนนั้นที่พระเจ้าบอกเขาเลยนะครับแต่ว่าการความตายนะครับกำลังเริ่มเข้ามาในชีวิตของเขาเรื่อยๆนะครับ
Adam and Eve were also forced out of the garden, the perfect paradise that they lived in. They were forced out of the garden.
นอกจากความตายที่เป็นผลของความบาปแล้วนะครับอาดัมกับเอวายังถูกลงโทษให้ต้องออกจากสวนเอเดนที่พระเจ้าสร้างไว้ให้พวกเขาด้วยนะครับ
So never again would Adam and Eve live in this perfect environment where they could talk with God and walk with God. They were forced out.
ดังนั้นคำเทศนาในวันนี้นะครับจะเริ่มต้นจากจุดนี้เองครับคือจุดที่มนุษย์ทั้งสองถูกไล่ออกจากสวนของพระเจ้า
Now, these were the punishments that were given to Adam and Eve, but he also gave a punishment to the serpent.
นะครับไม่ใช่แค่อาดัมกับเอวาเท่านั้นนะครับที่โดนลงโทษนะครับงูนะครับพญามารก็โดนลงโทษด้วย
So again, the, the serpent here represents Satan, as Satan was, uh, in the garden and trying to tempt Adam and Eve.
นะครับงูเป็นเหมือนกับสิ่งที่พญามารใช้นะครับที่จะล่อลวงมนุษย์
And so this punishment came also to the serpent.
นะครับดังนั้นการลงโทษก็มีไปยังพญางูด้วยนะครับพญามาร
And we're gonna talk more about that in just a moment, but basically God said to the serpent, you will be defeated.
นะครับเมื่อนะครับสิ่งที่สิ่งที่เราได้อ่านนะครับก็คือพญามารไม่ได้ออกแบบนี้นะ <laughs> นะครับงูนะครับก็ถูกลงโทษด้วยคือเขาจะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง
Is that what you said? You will be defeated.
อ๋องูจะต้องถูกนะครับทำร้ายจากสิ่งตรงจากพระเยซูคริสต์นะครับ
I do want to point out at this, this point that, uh, God and Satan, they're, they're not, they don't have equal power.
นะครับอาจารย์จะขอย้ำตรงนี้เลยว่าพญามารกับพระเจ้านะครับมีอำนาจพญามารมีอำนาจไม่เท่าพระเจ้านะครับ
Some people may, may think that God and Satan are fighting against each other and they have equal power, but this is not true.
นะครับบางคนคิดว่าพระเจ้ากับพญามารก็มีอำนาจเท่ากันแล้วก็ต่อสู้กันนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นครับ
We see here that God, he, he basically commands, Satan, you will be defeated. And so God is much more powerful than Satan.
นะครับเราเห็นว่าจากการที่พญามารก็โดนลงโทษเราเห็นว่าพระเจ้ามีอำนาจกว่าพญามาร
So in the end, we see that all of this, the sin, the death, the suffering, it came through this one event.
นะครับเราเห็นว่ามีความทุกข์ทรมานการตายนะครับเกิดขึ้นมาจากเหตุการณ์นี้ที่อยู่ในปฐมกาล
We also talked about how Adam and Eve, they sewed fig leaves. They tried to solve their own problem.
เราเห็นว่านะครับอาดัมกับเอวาเองนะครับเขาพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเอง
We talked about how we try to solve our own problems as well.
และถ้าคิดถึงชีวิตของเราเองนะครับเราใช้ความคิดของเรานะครับที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองด้วย
So I'd like to focus just a little bit more about, uh, the fig leaves that Adam and Eve sewed, and then the, the problem, and then the solution that God gave them.
นะครับทีนี้วันนี้เราจะพูดถึงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้งนะครับนี้สำคัญมากก็คือวิธีแก้ไขนะครับแล้วก็ทางออกที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมมาให้
So let's start here. This is, uh, from Genesis, uh, chapter one, verse twenty-one through twenty-four. I'll read first.
ครับเราจะอ่านในหนังสือปฐมกาลบทที่หนึ่งนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบสี่นะครับให้น้องเปิดไปในปฐมกาลบทที่หนึ่งนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่
Genesis one, twenty-one through twenty-four. The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. And the Lord God said, The man has now become like one of us, knowing good and evil. He must not be allowed to reach out his hand and take also from the tree of life and eat and live forever. So the Lord God banished him from the Garden of Eden to work the ground from which he had been taken. After he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way of the tree of life.
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทะเลขนาดใหญ่และสัตว์ที่มีชีวิตทุกชนิดซึ่งแหวกว่ายอยู่ในน้ำเป็นฝูงๆตามชนิดของมันและสัตว์ปีก และสัตว์ปีกทุกชนิดตามชนิดของมันพระเจ้าทรงเห็นว่าดีพระเจ้าจึงทรงอวยพรสัตว์เหล่านั้นว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดินโลกมีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หกเป็นวันที่ห้าพระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดสัตว์ที่มีชีวิตตามชนิดของมันคือสัตว์ใช้งานสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ป่าตามชนิดของมันก็เป็นดังนั้น
So here we see again that Adam and Eve, they, they sewed fig leaves, but, but that didn't work. That was not good enough. So Adam and Eve sewed fig leaves, but it didn't work. It was insufficient. It did not cover their sin.
ใบมะเดื่อ ใบมะเดื่อ They use figs.
They covered themselves, but it didn't work.
ครับเราเห็นว่านะครับอาดัมกับเอวาพยายามที่จะหลบซ่อนจากพระเจ้านะครับปิดบังตัวเองด้วยใบมะเดื่อนะครับแต่ว่าใบมะเดื่อปิดเขาไม่มิดนะครับ
Uh, of course, the fig leaves may have covered their physical nakedness, but we're talking about a spiritual condition. They also had a spiritual nakedness.
ซึ่งนะครับถ้ามองดูฝ่ายเนื้อหนังนะครับใบนั้นก็อาจจะปิดร่างกายของเขาไว้ได้นะครับแต่ว่าในฝ่ายจิตวิญญาณใบมะเดื่อปิดไว้ไม่ได้ครับ
And again, we do the same thing. We try to sew fig leaves, we try to cover our sin, and we try to get away with what we've done.
นะครับบ่อยครั้งที่เราจะพยายามหาทางออกจากความบาปของเรานะครับด้วยตัวของเราเองนะครับแต่ว่าจริงๆเราทำไม่ได้นะครับมันยังมันยังเห็นได้อยู่นะครับ
But we notice in these verses that God had to provide the covering.
นะครับแต่ในพระคัมภีร์อธิบายว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมนะครับเครื่องนุ่งห่มให้กับเขา
And it said that the Lord God made garments of skin for Adam and Eve.
นะครับพระเจ้าได้ทรงสร้างเครื่องนุ่งห่มให้เขาจากหนังสัตว์นะครับ
Now, if you, if you think about this, this was the first animal sacrifice.
จากที่เราอ่านมาในพระคัมภีร์นะครับนี่คือการนะครับเอ่อ
First animal.
จะเรียกว่าอะไรดีสละ เป็นการฆ่าสัตว์เป็นเครื่องบูชาครั้งแรกนะครับในที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับในพระคัมภีร์
Because the fig leaves, they were plants, and here, here in this situation, we have God killing an animal to provide skin for Adam and Eve.
นะครับจากที่มนุษย์นะครับพยายามที่จะเอาใบมะเดื่อนะครับปิดร่างกายของเขาไว้นะครับพระเจ้าได้ทรงนะครับ เอาหนังสัตว์นะครับให้กับเขาเป็นเครื่องนุ่งห่มแทน
And of course, this first sacrifice represents eventually uh, the sacrifice of Jesus Christ.
นะครับเป็นเหมือนกับภาพที่เปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์ถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่จะมาในอนาคตนะครับ
So God, he, he performs the first animal sacrifice, and later, Jesus Christ, God himself, will perform the final sacrifice.
นะครับในครั้งแรกที่เกิดการฆ่าสัตว์เพื่อเป็นเครื่องบูชานะครับพระเจ้าได้ทรงเตรียมเพื่อ ร่างกายของเขานะครับที่จะมีเครื่องนุ่งห่มสำหรับร่างกายแต่ในอนาคตพระเจ้าได้เตรียมพระเยซูคริสต์ที่จะเป็นเครื่องนุ่งห่มที่ห่มฝ่ายจิตวิญญาณของเขา
And this also uh, agrees perfectly with what we read in the New Testament. It agrees with what we read in the New Testament.
นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วนะครับในพันธสัญญาใหม่นะครับเรื่องของพระเยซู
In the New Testament, we read that uh, without the shedding of blood, there is no remission of sin.
นะครับในพระคัมภีร์ใหม่เราเจอว่านะครับนอกนอกจากพระโลหิตของพระเจ้านะครับไม่มีทางเลยที่เราจะได้มีความบริสุทธิ์เกิดขึ้นในชีวิต